เปิดตัวแอป Sora ในประเทศไทยแล้ว ประเทศแรกในเอเชียที่ได้รับความสนใจจากเทคโนโลยี AI ที่เป็นเจเนอเรชันใหม่จาก OpenAI ทำให้ชุมชนครีเอทีฟในประเทศไทยได้เข้าถึงประสบการณ์ใหม่ๆ ในการสร้างวิดีโอด้วยเทคนิคที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง OpenAI ประกาศเปิดตัวแอป Sora ที่เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์วิดีโอด้วย AI ที่มีความสามารถในการสร้างวิดีโอที่สมจริงและน่าทึ่งได้อย่างง่ายดายทำให้ครีเอเตอร์ทั่วโลกได้สร้างสรรค์และแบ่งปันมุมมองใหม่ในแบบของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการรีมิกผลงานจากครีเอเตอร์คนอื่นๆ หรือสร้างวิดีโอใหม่จากคลิปในแฟนเพจ Sora แอป Sora มีฟีเจอร์ Cameos ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าสู่ฉากในวิดีโอได้อย่างปลอดภัย และสร้างแคมิโอของตัวละครจากชีวิตจริง หรือจินตนาการของตนเองทำให้วิดีโอที่สร้างขึ้นมีความสนุกและเป็นเอกลักษณ์ของตนเองฟีเจอร์นี้ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานกลุ่มแรก เพราะมันเป็นวิธีใหม่ๆในการเชื่อมต่อและสนุกกับเพื่อนๆได้อย่างเป็นธรรมชาติ มิลินทจินดาผู้ผลิตสื่อชื่อดังของประเทศไทยที่ได้ทดลองใช้ Sora กล่าวว่า Sora ไม่ใช่แค่เครื่องมือสร้างสรรค์เท่านั้น แต่ยังเปิดประตูให้ได้เห็นคอนเทนต์สุดล้ำจากครีเอเตอร์ทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ยังเป็นโอกาสทางความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง ฟีเจอร์ Character Cameos มาใหม่ๆ ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างตัวละครจากชีวิตจริง หรือจินตนาการของตนเองได้ตัวละครเหล่านี้สามารถแท็กและนำกลับมาใช้ใหม่ในการสร้างวิดีโอได้ทั้งโดยคุณเอง และหากคุณเลือกก็สามารถให้ผู้ใช้อื่นนำไปใช้ต่อได้เช่นกันการสร้างตัวละครก็ง่ายมากแค่อัปโหลดวิดีโอของตัวละครที่ต้องการสร้างและตั้งชื่อให้ตัวละครของคุณ แล้วแท็กเมื่อคุณต้องการให้มันปรากฏในวิดีโอ เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นี้ ซึ่งมาได้ทันช่วงเทศกาลฮาโลวีน Sora มา พร้อมแพ็กตัวละครสุดคลาสสิกให้ทุกคนได้ลองเล่น 5 แบบตัวละครที่มาพร้อมกับการเปิดตัวนี้คือ Dracula Frankenstein Ghost Witch และ Jack-o'-lantern OpenAI มุ่งมั่นที่จะเปิดตัว Sora อย่างปลอดภัยและรับผิดชอบในประเทศไทยด้วยมาตรการสำคัญเช่นฟีดที่ออกแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่เพื่อเลื่อนไม่หยุดทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างผลงานของตนเองได้อย่างเต็มที่และควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเองได้เต็มที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเพิกถอนสิทธิ์หรือเอาวิดีโอออกได้ทุกเมื่อทั้งนี้ทุกวิดีโอที่สร้างด้วย Sora จะมีลายน้ำที่มองเห็นได้และลายน้ำดิจิทัลตามมาตรฐาน C2 ป่า เพื่อช่วยให้ผู้ชมสามารถตรวจสอบที่มาของวิดีโอได้อย่างโปร่งใสและเชื่อถือได้ สำหรับผู้ใช้งานวัยรุ่นมีการจำกัดจำนวนวิดีโอในฟีดต่อวันโดยอัตโนมัติ และมีกฎ Cameo ที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับกลุ่มนี้พร้อมทีมผู้ตรวจสอบเนื้อหามนุษย์เพื่อจัดการกรณีการกลั่นแกล้ง ซึ่งเป็นการรักษาความปลอดภัยและความเป็นธรรมชาติในการใช้งานแอป Sora แอป Sora มีฟีเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างวิดีโอที่สะท้อนวัฒนธรรมอารมณ์ขันและสไตล์แบบไทยได้อย่างเต็มที่ทำให้วิดีโอที่สร้างขึ้นมีความเป็นเอกลักษณ์และเป็นเรื่องราวของชีวิตจริงในประเทศไทย แอป Sora มีความสามารถในการสร้างวิดีโอขั้นสูงด้วย 2 โมเดลสร้างวิดีโอจาก OpenAI ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างวิดีโอที่สมจริงและน่าทึ่งได้อย่างง่ายดายและสร้างความสนุกและความเป็นเอกลักษณ์ให้กับวิดีโอที่สร้างขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถแบ่งปันมุมมองใหม่ในแบบของตนเองได้อย่างง่ายดาย ดาวน์โหลดแอป Sora ได้ฟรีบนระบบ iOS App Store วันนี้เลย และ